เรื่องย่อละครสัญญารักจักรพรรดิคังซี ในสมัยคังซีปีที่แปด คังซีได้รับความช่วยเหลือจากหน้าหลันหลงรั่ว เอาผิดจับกุมตัวเอาไปได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ความสัมพันธ์ของคนทั้งสอง ก็แนบแน่นดุจดังพี่น้อง สืบเนื่องจากความผิดของเอาไป ส่งผลให้สกุลเว่ยพลอยเดือดร้อนไปด้วย เว่ยหลินหลางจึงได้ไปพึ่งพิงสกุลหน้าหลัน รวมถึงตัดสินใจเข้าวังหลวง คัดเลือกหญิงงามเพื่อรักษาชื่อเสียงและอนาคตของสกุลเว่ย คังซีพบว่าหลินหลางไม่เหมือนกับผู้หญิงคนอื่น จึงค่อยๆเกิดความรู้สึกที่ดีต่อนาง จนกลายเป็นความรัก คังซีครองราชย์ตั้งแต่วัยเยาว์จึงเปี่ยมด้วยความห้าวหาญและอุดมการณ์ โดยมีหลงรั่วคอยถวายการรับใช้ ต่อมาคังซีค้นพบโดยบังเอิญว่า หลงรั่วและหลินหลางเป็นคนรักเก่ากัน ด้วยความเข้าใจผิด จึงตัดสินใจให้คนทั้งสองครองรักกัน หลังจากนั้นไม่นาน หลงรั่วก็ประจักษ์ต่อความรู้สึกของตนเองว่า ระหว่างตนและหลินหลางเป็นอดีตไปแล้ว คังซีจึงทรงวางพระทัย รวมถึงทำให้มิตรภาพ ระหว่างคังซีกับหลงรั่ว ฟื้นคืนมาดังเดิม ทางด้านไทเฮาเซี่ยวจวง ได้ตักเตือนคังซี ให้เห็นแก่ประชาและความผาสุกเป็นสำคัญ หลินหลางคอยสนับสนุนให้ความช่วยเหลือคังซี จนทำให้ไทเฮาเซี่ยวจวงยอมรับในตัวนาง แต่แล้วกลับเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นในวัง หลงรั่วคอยคุ้มครองคังซีจนตัวตาย คังซีและหลินหลางเสียใจที่ต้องสูญเสียสหายรักไป ทั้งสองจึงร่วมกันบรรเลงเพลงจากพิณและขลุ่ยด้วยความอาลัย เรื่องราวของจักรพรรดิคังซี มีทั้งความรักที่เกิดขึ้นระหว่างมิตรภาพและคนรัก บทสรุปของเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร ติดตามชมพร้อมกัน สัญญารักจักรพรรดิคังซี ทางช่องสาม ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลาเที่ยงคืนนะคะ วันอังคารถึงวันพฤหัสบดี เที่ยงคืนครึ่ง วันศุกร์เที่ยงคืนสี่สิบห้านาที และวันเสาร์ตีหนึ่งยี่สิบค่ะ สัญญารักจักรพรรดิคังซี เริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ